มันเปียก โอเค ขอปลาร้าหน่อยค่ะ
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า สวัสดีครับทุกคนนี่ร้านกล้องสลันตำแซ่บนะ นี่ปลาร้านัวกล้องสลัน
ปลาร้านัวปลาร้านัว
ปลาร้านัวกล้องสลัน
เดี๋ยวต้องตาไปนะพ่อค้าตามคิวนะ ว้าว หู้ร้อนฮ้อนบักคักเลย
กล้องสลันตำแซ่บกล้องสลันตำแซ่บ
เมื่อกี้เป็นอะไรนะ น้ำมันเบนซิน
น้ำมันเบนซิน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้ารสเด็ด
ก็คิวยาวนะคิวเยอะเยอะเลยช่วงนี้
คิวเยอะไหมไม่เยอะนะไม่เยอะมากนะ
เยอะคิวอยู่
ลูกค้ามาเรื่อยๆ นี่เป็นชุดตำนานนะที่
สไปซ์โอเคอุเรียบร้อยนะ
มีดราม่านะ
เข้ามาอยู่กันที่กล้องสลันตำแซ่บนะครับ
นะครับสไปซ์อุ
สถานีรถไฟอุดรนะทุกคน ตลาดรถไฟอุดรครับ
สไปซ์เป็น ตำลาวตำป่านะโอเคใส่จานเนาะโอเคอุเรียบร้อยนะ
ก็มีนะเนี่ย อันหนึ่งแนวนอนอันหนึ่งแนวตั้ง
ต้องตาโอเคเดี๋ยวต่อนะครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ลาวป่า โอเค
ต่อไปตำอะไรเอ่ย
ตำลาว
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 ใช่ตำลาวนะ
ที่ทางร้านมีตำลาวตำไทยตำโคราช ตำทะเล โอ้ ใคร ให้ของขวัญเอ่ย
ไหน
มียังของขวัญมียัง
มีแล้วหนึ่งอันแล้วเนี่ย
โอ้มีของขวัญแล้วนะครับขอบคุณมากเลยสำหรับใครที่ให้ของขวัญ
ใช่ ของขวัญของขวัญ
นี่อู้เส้นดูเส้นดูเส้นมะละกอกล้องสลัน ใช้สับแล้วก็ฝานเอานะทุกคน
สับสับใช่
สับฝาน
สับฟานสับฟานไม่ใช่ตับบานนะ
ไม่ใช่ตับหวานนะสับฝานสับแล้วก็ฝาน
<laughs> โอ้สุนิจโจได้หัวใจแล้วอ่ะ
โอ้ใจหนึ่งดวงโอ้ดีใจทั้งชีวิตที่จะได้กันเท่านี้แหละ
<laughs>
ได้หัวใจหนึ่งดวงกับ TikTok แล้วทุกคน
นี่
คุณไปชำระตังค์หรือยัง
นะส่งเสริมกันหน่อยนะส่งเสริมกันหน่อยทุกคน
จ่ายตังค์หรือยังโอเคได้เลย
ช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับขอบคุณครับสำหรับคนที่ให้ของขวัญ
พยายามรักษาไว้ดีๆ
สวัสดีค่ะตัวเล็กสวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นตำลาวพี่ก้อง
อันนี้ตำลาว
อันนี้จะเป็นตำลาวนะ
40 บาทนะ
ตำลาวตำลาว
โอ้น่ากินมาก
สวัสดีดอกกุหลาบหนึ่งดวงนะใครให้เมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทันดอกกุหลาบ สำหรับ ของ TikTok นี่รายชื่อมันจะตัวเล็กนิดนึงนะบางทีสายตาไม่ดีนี่อ่านไม่ทันอ่านไม่ได้เลยนะ สำหรับชื่อของคนอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะทุกคน
ตำลาวนะครับปั๊บ
ต้องขอหัวใจหัวใจหัวใจนะ
ขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจแน่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
เนี่ยอยู่ที่ตลาดรถไฟอุดรนะ
แขนเสื้อไอ้แขนน่ะเรามันมีน้ำไงความหมายที่ใส่อ่ะมันมีซับข้างใน มันก็เลยติดอีกละ ติดแขนติดอะไร สวัสดีค่ะ ส้มตำเสียเส้นงึกงึกงักงัก ใช่ไหม
หนูเหนื่อยแทนพี่เลย
เหนื่อยใช่ไหม
เชิญมาตามเองดิ
จะมา เหนื่อยเหนื่อยใช่
เชิญมาตามเองหน่อย
หลายคนไม่รู้เลยสถานการณ์เป็นแบบไหน จะตำสวยๆอ้อยหิวแถเนาะลูกค้าว้ายโมโหหิวไม่ได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยส้มตำเสียเส้นถูกแล้วโอเค
ส้มตำเงินเงินครับ
เนี่ยพูดถึงเป็นภาพจำลองเข้าใจไหม พอคน
คอยละเมียน้ำเจ้าอ๋อครับครับ
มันเป็นตลาดนัด
เฮ็ดสไตล์
อากาศร้อนด้วยนะร้อนแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องอดทนลูกค้า
นี่น่ากินไหมน่ากินไหม
นี่เป็นตำป่า
อันนี้ตำป่านะตำป่า ส้มตำขาวมากว่างั้น <laughs> สรุปส้มตำไม่สีขาวนะ สีเขียวโอเคได้เลยขอบคุณค่ะอย่าลืมมาล้างมือด้านหลังบ้านนะโอเค
ของกิฟเขาละนี่ คนสั่งแล้วก็ไปนั่งกิน
ต้องตาต้องตาหายไปไหนคะ
สอง
ต้องตาโอเคได้เลย
คนนะ
ต้องตาตำข้าวโพดทะเลสุก
จะเป็นโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะรวมนะใครนั่งกินก็ได้นะสั่งจากร้านไหนก็กินได้นะ
จ้าจ้ารอสักครู่นะคนกีบนะแบบรอสักครู่นะคะ
ตลาด รถไฟ อุดรธานีนะครับ
สาวๆคนกีบรอสักครู่เด้อ
ใครมีงบน้อยก็นั่งรถไฟมากินได้นะลงสถานีอุดรนะ ก้องศรัณย์ มาจากกรุงเทพมีทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือว่า รถทัวร์ก็มีทุกวันรถไฟก็มีทุกวัน ใครไม่ทัน
ต่อไปเป็นตำทะเลนะฮะ
ไม่ได้ ข้าวโพดเป็นข้าวโพดทะเลเนาะ
อ๋อข้าวโพดทะเลใช่ไหมพี่
ใช่ สุก
ให้มันโดนนิดนึง
ทะเลลวกสุกเนาะโอเค
มันโดนจำกัดเหมือนเมื่อวาน
แป๊บหนึ่งนะใครมาใหม่เขียนชื่อด้านข้างไปเขียนชื่อด้านข้างเดี๋ยวนี้ <laughs> คิวไม่ยาวนะน้องสาวนะ
ก็อ่านเกมก่อน
เขียนชื่อตามด้วยใส่ถุงใส่จานนะ
เมื่อกี้ไปพูดอะไรเมื่อกี้นะ
ไม่ได้พูดแล้วก็พูดจำกัดเลย
โอเค ตามด้วยใส่ถุงใส่จาน
อ่านก่อน
ใช่
อ่านเราถึงจะเข้าใจนี่อ่าน
การค้าการตลา
ฮะ ไม่เคยไม่ค่อยเคยไม่ค่อยแต่ว่ามันเคยอยู่แต่ว่าด้วยความที่มีดมันต้องคมจังหวะเดียวเนี่ยคะ
เรียบร้อย
นี่ไง จังหวะที่
ยังอยู่ไหมเนี่ย
เราไม่โดนเข้าใจยังจังหวะต่อไปมันคืออะไร
ยังอยู่
ถ้าไม่เคาะอ่ะมันจะโดน
พยายามจะพูด
หลายคนบอกว่าเคาะโคกเคาะสากทำไมจังหวะเหมือนเราลำดับต่อไปนะมันต้องใส่อันนี้อันนี้หลายคนน่ะเรื่องเคาะมีดเคาะอะไรอย่างเงี้ย
เตือนแล้ว
ขนาดอาหารตามสั่งทำไมมันเคาะกระทะจังเลย มันติดตะหลิวนู่นนี่นั่นเนาะนะครับบางคนน่ะคอมเมนต์ไม่เคยทำกับข้าวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมด้วยความที่มันเป็นสไตล์หนึ่งสไตล์สองจังหวะต่อไปต้องใส่มะนาวต่อไปอะไรวะเหมือนผู้บริหาร บอสนะ ฉันต้องว่าอย่างนี้ฉันต้องว่าอย่างนี้เข้าใจหรือยังทีเนี้ยคล้ายๆกันเลย <laughs> อันนี้คือเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเคาะทำไม <laughs> เคาะทำไมสำหรับ จังหวะมันเป็นจังหวะนะคะ
โอ้อันนี้เมนูลวก
ลวกลวกลวก โอ้มีมาม่าด้วยโอเค สวัสดีค่ะนะครับ
ปูลวกปูลวก
ปูลวกปูลวก ว้าร้อนมากเลยนะน่ะ
แล้ว
น้ำร้อนกระชอกขึ้น แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงเด้อนะ ของคุณต้องตา140 บาทค่ะ นะครับ
เพลินไหมฮะดูแล้วเพลินไหม
สวัสดีค่ะต้องตาเดี๋ยวดูเพลินใช่ไหมต้องตาดูช้อนกับส้อมด้านหน้านะโอเคตามต้องตาเรียบร้อย
แซ่บๆเลยแซ่บๆเลย
ต้องตาอาจจะปิด ในส่วนของ มาม่าไปด้วยนะไม่เป็นไรเนาะโอเคได้เลย ทะเลรวมลวก ข้าวโพดติดมาม่าไปด้วย140 บาท พริกบางทีมันโขกมันหยาบมันโขกไม่แตกนะครับ
เนี่ยถ้าใครได้ชมคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกอล์ฟ Street food Thailand นะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอย่าลืม มาล้างมือด้านหลังบ้านนะ โอเคไม่ไปไหนแล้วนะ